สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวรรณ เจียมโอฬารพงศ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการสาขาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ และวันนี้ข้าวจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ EXCEL ขั้นพื้นฐานกันค่ะ ค่ะ โปรแกรม EXCEL นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมสามัญประจำเครื่องที่มีอยู่ในชุด Microsoft Office นะคะ มีความสามารถในการสร้างตาราง การคำนวณ การวิเคราะห์ การออกแบบต่างๆนะคะ และ EXCEL นะคะ ก็สามารถใช้งานได้หลายด้านมากเลยค่ะ ด้านบัญชี ด้านการเงิน การวางแผน หรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับการคำนวณ แล้วก็ใช้ตารางเนี่ย EXCEL เนี่ยเป็นทางเลือกทางหนึ่งเลยนะคะ ที่ตอบโจทย์มากๆเลย และเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่เราจะไปใช้ EXCEL นะคะ เราก็ต้องรู้วิธีเปิดมันก่อนเนาะ EXCEL นะคะ ก็ถ้าใครที่มีโปรแกรมอยู่ข้างนอก ก็สามารถคลิกเปิดตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครไม่มีตรงนี้นะคะ เราก็สามารถไปค้นหาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่า แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยว่า อืม O E R E X C E L อ่ะ สมมติว่าเข้าไม่เห็นเนาะมันขึ้น เราก็พิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter เลยค่ะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ให้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดไปที่นี่ค่ะ Mac อืม มันก็จะเป็นหน้าต่างนี้ค่ะ เปิดมาหน้าแรกเนี่ย EXCEL เนี่ย ก็จะเป็นรูปรูปร่างประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ EXCEL นะคะ ตรงแถบตรงนี้จะเป็นแถบเครื่องมือค่ะ เจอหรือจะเรียกว่าริบบอนก็ได้นะคะ แถบเครื่องมือเนี่ยก็จะมีเครื่องมือหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่วันนี้เราจะมาง่ายๆก็คือตรงริบบอนแรกกันดีกว่า ค่ะ แล้วพอมามองข้างล่างขาวๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น worksheet ค่ะ จะเป็นที่ที่เราเอาไว้เนี่ยใส่งานที่เราอยากทำ และแต่ละตารางตารางอันนี้ตารางเล็กๆนะคะ ก็จะเรียกว่าเซลล์ค่ะ เอาไว้เอาสำหรับเอาไว้เราใส่ข้อมูลอย่างเช่นตัวเลขค่ะ หรือว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าจะเป็นตัวอักษรก็ได้ค่ะ และแต่ละเซลล์นะคะก็จะมีชื่อของมันค่ะ ชื่อของมันจะเรียกว่า name box ค่ะ name box ดูใต้จากบนซ้ายค่ะ ก็จะชื่อมันอยู่ตรงนี้ อย่างเช่นที่เข้าพิมพ์ไปตรงเซลล์นี้นะคะ เซลล์นี้ก็จะชื่อว่า ดี เจ็ด ค่ะ D มาจากอะไร มาจากนี้ค่ะ แถวตรงยาวมาตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าคอลัมน์ค่ะ และแถวแนวนอนตรงนี้เรียกว่าแถวค่ะ มันก็เลยเรียกว่า ดี เจ็ด ค่ะ แต่ถ้าเข้าคลิกไปตรงนี้ ตรงนี้ที่เข้าพิมพ์เลข สิบสอง นะคะ ชื่อเซลล์นี้ก็จะชื่อว่า ซี ห้า เพราะว่าอยู่ในคอลัมน์ C ค่ะ และอยู่ในแถวที่ ห้า นะคะ ค่ะ แล้วเราเนี่ยจะมาคำนวณกันง่ายๆก่อนดีกว่านะคะ สัญลักษณ์การคำนวณแบบเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเป็นบวก ลบ คูณ แล้วก็หารค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้ในคอมเนี่ยก็จะแตกต่างจากที่เราเขียนนะคะ แต่แตกต่างแค่บางตัวค่ะ อย่างบวกก็จะเหมือนเดิมค่ะ คืออย่างนี้ และลบ ก็จะเป็นขีดลบเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าคูณนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายดอกจันค่ะ แบบนี้ และหารนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายนี้ค่ะ ก็จะเป็นทับแบบนี้ เรามาลองคำนวณกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะคำนวณอะไรนะคะ เราจะต้องพิมพ์ เราก็จะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับไปก่อนค่ะ และเราก็ค่อยเติมตัวเลข อย่างเช่น เราจะคำนวณ ห้า บวก เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่ พอเราพิมพ์อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กด enter ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง ทันที ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ลองเป็นคูณกันดูนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับก่อนค่ะ แล้วก็ แปด คูณ สอง แล้วก็ enter ค่ะ สิบหก แปดคูณสอง เท่ากับ สิบหก ถูกต้องค่ะ ลองมาหารดูนะคะ หารนะคะ เอ่อ เท่ากับ เท่ากับ เก้า หาร สาม นะคะ เท่ากับ สาม ถูกต้องค่ะ มา เครื่อง เครื่องหมายสุดท้าย ลบนะคะ เท่ากับ สิบสอง ลบ สาม เท่ากับ เก้า ก็ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราอยากเอาหลายๆอันมารวมกันนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะคำนวณเยอะๆนะคะ ในช่องหนึ่งเนี่ย ก็สามารถทำได้ค่ะ ทั้งบวกลบคูณหารภายในเซลล์เซลล์เดียวเนี่ย เราก็ทำได้ เราจะคำนวณในเซลล์นี้ นั่นก็คือคอลัมน์ E แล้วก็แถวที่สิบนะคะ เราก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปที่แถบนี้ค่ะ แถบนี้เรียกว่า Formula Bar นะคะ Formula Bar เนี่ย ก็จะเรียกเป็นภาษาไทยว่าแถบสูตรค่ะ ซึ่งแถบสูตรนี้นะคะ ก็เอาไว้เขียนสูตรต่างๆตามชื่อมันเลยค่ะ แต่อันนี้เนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ย เราอยากที่จะคำนวณ เราก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะ เท่ากับนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ตัวเลขที่เราอยากจะคำนวณลงไป สมมติว่าเราอยากคำนวณ สิบ บวก ยี่สิบสอง ลบด้วย สี่ ค่ะ และก็คูณด้วย แปด นะคะ แล้วก็จบลงที่หารด้วย หก ค่ะ และเราก็ enter ได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นคำตอบ อ่า และเมื่อเป็นคำตอบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีจุดทศนิยม ถ้าเราอยากให้มันเป็นจุดทศนิยมแค่สองตำแหน่ง เราสามารถเลื่อนตรงนี้กดตรงนี้ได้ค่ะ มันก็จะลดจุดทศนิยมลงไปเหลือนี่ค่ะ เหลือสองตำแหน่ง และเมื่อกี้นี่คือการเพิ่มจุดทศนิยมอีกหนึ่งตำแหน่ง นี่ เราอยากลดก็กดตรงนี้ แค่นี้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากที่จะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราทันทีเลย หรือถ้าใครเนี่ยสมมติว่าคำนวณแล้วมันเป็นตัวเลขเยอะๆ อย่างเช่นเป็นแบบนี้ อ่ะ ข้าวจะพิมพ์ตัวเลขมั่วไปเลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราอยากให้มันอ่านง่ายขึ้น อย่างนี้มันจะเป็น หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ ใช่ไหมคะ เราอยากให้มันสวยและดูดูดีขึ้น เราอยากให้มีคอมมาเรากดไปที่เซลล์นั้นเลยค่ะ และเรากดตรงนี้ เป็น มันก็จะมีคอมมามาให้เราค่ะ และมันก็จะแถมจุดทศนิยมมาให้เราด้วยสองตำแหน่ง ถ้าเราไม่ต้องการมัน ไม่ต้องการจุดทศนิยมนะคะ แล้วก็ลบมันออกไปทีละทีละหน่วย อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วถ้าเราเนี่ยอยากที่จะ มีเนื้อหาใน worksheet นี้จบแล้ว แล้วเราอ่ะอยากที่จะทำ worksheet ต่อไปเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อ worksheet ตรงนี้ของเราได้เลยนะคะ สมมติว่าเรา อยากที่จะบันทึก worksheet อันนี้เนี่ยเป็นชื่อแล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ค่ะ คลิกตรง worksheet คลิกขวานะคะ แล้วก็ไป rename ค่ะ ค่ะ คราวนี้เราก็สามารถที่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ลงไปได้เลย ข้าวอยากตั้งชื่อ worksheet อันนี้เป็นชื่อคำว่าคำนวณ พอข้าวตั้งเสร็จปุ๊บ ข้าวก็กด enter เลยค่ะ คราวนี้ worksheet อันนี้ของข้าวเนี่ยก็ชื่อว่าคำนวณแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเราเป็นเนื้อหาเกี่ยวเป็นเนื้อหา EXCEL เดียวกันเนี่ย แล้ว แล้วเราไม่อยากที่จะมี EXCEL หลาย ๆ อัน เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ New Sheet นะคะ มันก็จะเป็น worksheet อันใหม่ให้เราทันทีเลยค่ะ มาหน้า worksheet นี้นะคะ ข้าวก็จะมาสอนทำเกี่ยวกับตารางกันดีกว่าค่ะ เรามาทำตารางกันดีกว่าค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ ลำดับ ชื่อ แล้วก็ นามสกุลค่ะ อายุ ราย ได้ แล้วก็ราย จ่าย อืม ก็ ผล รวม ค่ะ แล้วก็ราย รับ ราย จ่าย โอเค เออ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราสามารถยืดหด ขนาดของคอลัมน์ได้เลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ไอ้คำว่ารายจ่ายมันเกินไปใช่ไหมคะ เขาก็จะยืดคอลัมน์ อันนี้ ตึ้ง อ่า ให้ยาวขึ้นเพื่อให้มันได้ขนาดพอดีกันกับตัวหนังสือนั้นนะคะ มาถึงลำดับนะคะ เราก็จะพิมพ์เลขหนึ่ง กับเลขสองไปก่อน ให้เรากดชิปค้าง กดกดชิปแล้วก็กดเลขสองนะคะ แล้วก็ปล่อยเลขปล่อยชิปออก แล้วก็ให้มันขึ้นบวกสีดำแบบนี้ แล้วก็ลากลงไปจากลำดับที่เราต้องการค่ะ เราอยากได้สิบคนสิบลำดับก็ปล่อยปึ้ง อ่า ก็จะได้ลำดับเรียงลงมาเลยค่ะ ต่อไปเป็นชื่อนะคะ ชื่อเนี่ยถ้าเราไม่อยากพิมพ์เนาะไม่อยากพิมพ์บ่อยๆแบบว่าอ่า ชื่อ ไม่อยากพิมพ์บ่อยๆแบบ ชื่อดาวเอ่อชื่อนกอะไรอย่างนี้เราไม่อยากพิมพ์บ่อยๆ แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกล้องนี้นะคะ เพราะว่าตอนอัดหน้าจอเนี่ยข้าวลองทำแล้วแล้วมันไม่ขึ้นแบบที่ข้าวต้องการนะคะ ข้าวก็จะมาเป็นอัดในรูปแบบนี้แทนนะคะ ก็อย่างที่ข้าวบอกนะคะ ถ้าเราไม่อยากพิมพ์ชื่อยาวๆเลยเนี่ย เราก็สามารถมากดที่ตรงนี้ได้ค่ะ ไฟล์ค่ะ มอค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มันจะขึ้นไปหน้าต่างนี้ อืม แล้วเราก็คือกดที่ Advanced ค่ะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ค่ะ กดตรงนี้ และเราก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ อย่างเช่น เรามีสิบรายชื่อนี่ใช่ไหมคะ ก็สมมุติว่าชื่อดาว ชื่อนก ชื่อ จัน ชื่อ แบงค์อ่ะแบงค์ลืมไปมาไหม แบงค์ ชื่อไก่ ชื่อ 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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ เราก็พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด add ค่ะ ปึ้ง มันก็จะไปอยู่ในนี้แล้ว แล้วเราก็กดที่โอเคค่ะ แล้วเราก็นี่กดที่โอเคตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ คราวนี้เนี่ย เราก็เราพิมพ์ดาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ กดตรงให้มันเป็นสีดำๆอย่างนี้ แล้วเราก็ลากไปค่ะ แล้วสังเกตดูนะคะว่าไอ แถบข้างๆเล็กๆมันก็จะแก้เป็นชื่อที่เราเขียนไว้ในนั้นเลย นี่ ปึ้ง อ่า เป็นไง เราก็จะไม่ เราก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์หลายๆรอบ เราก็สามารถลากแล้วก็วางได้เลย เมื่อกี้เราก็พิมพ์รายชื่อเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาที่อายุกันต่อค่ะ อายุเราก็พิมพ์อายุไปเลยว่าเราอยากให้แต่ละคนอายุเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็จะ สุ่มๆเลขไปก่อนนะคะ และถ้าใครนะคะ รู้ว่าเราเนี่ยต้องการตัวเลขเนี้ยซ้ำๆกันไปทุกแถวเลยเนี่ย เราก็สามารถกดที่เซลล์เซลล์นั้นนะคะ แล้วเรากดแล้วเราก็ ชี้ไปที่มุมแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์นี้ แล้วก็กดค้างลากลงมาเลย คราวนี้มันก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันเหมือนกันหมดแล้วนะคะ สมมติว่ามีคนหนึ่งแตกต่างเราก็ค่อยมาแก้ทีหลังได้ ถ้าคนนี้สองร้อย นี่สองร้อย แล้วก็ สองร้อย รายจ่าย และพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราพิมพ์อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วเรารู้สึกว่าไอ้ช่องนามสกุลเนี่ยเราไม่ได้ต้องการมาแหละ รู้สึกว่าเราแบบไม่ได้ต้องการมาแล้ว เราสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้มันเป็นเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วกดปึ้ง แล้วก็คลิกขวาค่ะ ที่ delete ค่ะ คอลัมน์นั้นก็จะหายไปเลย หรือต้องการที่จะแทรกข้อแทรกคอลัมน์ระหว่างคอลัมน์ D กับคอลัมน์เอ้คอลัมน์ C กับคอลัมน์ D นะคะ แล้วก็กดที่คลิกขวา และ นี่ค่ะ มันก็จะแทรกคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งเนี่ยไว้ให้ได้เลย อ่ะ หรือถ้าเราเนี่ยถ้าต้องการลบข้อมูลในคอลัมน์คอลัมน์นั้นเนี่ย เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะลบข้อมูลที่อยู่ในในคอลัมน์นี้ออกไป แต่ สุดท้ายเราอยากที่จะลบคอลัมน์นี้ออกไปเลย เราก็กด ลบออกไปได้เลยค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาคำนวณผลรวมนะคะ เราก็สามารถที่จะคำนวณเซลล์เซลล์ต่อเซลล์ได้นะคะ อย่างเช่น เราจะคำนวณ เราจะคำนวณ อี สาม กับ เอฟ สาม นะคะ เราก็จะกดที่ ตรงนี้ จี สาม ก่อนนะคะ แล้วกด แล้วก็พิมพ์ไปว่าเท่ากับ เราก็คลิกไปที่ คลิกไปที่ อี สาม ค่ะ และ ลบกับ เอฟ สาม ค่ะ ไปถึงเป็น อี สาม กับลบสาม เพราะว่าเราเอารายได้มาลบว่าเราเสียรายจ่ายไปเท่าไหร่ เพื่อให้เราได้รู้ว่าผลรวมเราเนี่ยคงเหลือจากรายได้ คงเหลือจากรายได้เท่าไหร่ค่ะ แล้ว แล้วเราพอพิมพ์อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กด enter และมันก็ถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อยลบสี่สิบห้า เท่ากับเราเงินเรา เอ้ย อันนี้ค่าเราเขียนว่าคงเหลือเนาะ ใช่ใช่ คงเหลือ เราก็จะคงเหลือเงินของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท เท่ากับ ดาวเนี่ยที่อายุ สิบสอง ปี มีรายได้ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน หนึ่งร้อย บาท มีรายจ่ายทั้งหมด สี่สิบห้า บาท คงเหลือเงินทั้งหมด ห้าสิบห้า บาทค่ะ อ่ะเรามาทำของคนที่เหลือกันดีกว่านะคะ เราจะมาทำของนกต่อ <laughs> ก็จะเป็น ก็จะเป็นเท่ากับ เท่ากับ เท่ากับ อี สี่ ลบกับ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วเราก็จะ enter เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียบร้อย พิมพ์ตรงนี้เนาะว่า ผลรวม ผลรวม แล้วเราก็จะมารวมคอลัมน์นี้ทั้งหมดเนาะ แล้วกดที่เซลล์นี้ ไปพิมพ์ในช่องนี้ เท่า เท่ากับ ก็จะเป็น จี สาม จี สาม บวกกับ ห้า จี สี่ บวกกับ จี ห้า บวกกับ จี หก จี ห้า บวกกับ จี หก บวกกับ จี เจ็ด แล้วก็บวกกับ จี แปด บวกกับ จี เก้า บวกกับ จี สิบ บวกกับ จี สิบเอ็ด แล้วก็บวกกับ จี สิบสอง และก็กด enter ค่ะ ทั้งหมดนะคะ ผลรวมทั้งหมดตรงนี้ก็จะได้ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท แล้วเราก็เสร็จแล้วกับตารางนะคะ แต่ตารางยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เรายังต้องตกแต่งตารางกันค่ะ เราจะมาตกแต่งตารางกันนะคะ เราก่อนอื่นเราก็คุมเลย เรากดที่เซลล์ที่เราต้องการที่จะคุมนะคะ เราคุมไป ปึ้ง เรียบร้อย แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็นตารางก่อนเนาะ แล้วก็กดให้มันเป็นตารางเลยค่ะ ปึ้ง อ่า เรียบร้อย ถ้าเรารู้สึกว่ามันชิดข้างบนเกินไป เรากดตรงนี้ค่ะ ให้เลือกทั้งหมดเลยนะ แล้วกดนี่ เห็นไหม แทรก ปึ้ง อ่า มันก็จะลดระดับลงให้เราลงมาแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตรงนี้ไม่สวย อ๋อ พอเราทำเป็นตารางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าตรงแถบคำว่ารายรับรายจ่ายตรงนี้หัวข้อใหญ่เราเนี่ย มันต้องเป็นตารางเดียวกันเนาะ เราก็จะคุมแค่ตรงนี้นะคะ แล้วกดไปที่นี่ค่ะ มันก็จะกลายเป็นตารางเดียวกันให้เราแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เรารู้สึกว่ามันไม่สวย เราจะลบไปดีกว่า เราก็จะลบไปดีกว่า กดอืม อืมย้ายที่ไปดีกว่า และถ้าเราต้องการที่จะ เปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษร เราก็คลุมไปทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนที่ตรงนี้เหมือนที่เราใช้ Word เนี่ยนะคะ เปลี่ยนง่ายๆดีกว่า เอาเป็นไทยสารบรรณเนาะ ไทยสารบรรณ แล้วก็ enter แล้วก็ขนาดนะคะ เอาเป็นขนาดมาตรฐาน สิบหก เนาะ โอเค อ่ะเราสามารถที่จะยืดหดตารางที่เราจะมุมมองที่เราเห็นได้จากตรงข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นซูมตรงนี้ เราก็จะ ซูมเข้านี้ หรือว่าจะซูมออกนี้เลยก็ได้ค่ะ เข้าเมื่อกี้ดีกว่า นี่ โอเค เรามาจัดให้มันเป็นแถวๆสวยๆดีกว่า โดยการทำอย่างนี้ เออเป็นอ่า ชื่อชื่อ อืมอายุอายุ อายุโอ้ย อืม เรียบร้อย ถ้าเราเนี่ยอยากให้มันแบบว่าอยู่ตรงกลาง ให้อะไรให้ตัวเลขให้อะไรพวกนี้อยู่ตรงกลาง เรามาจัดที่ตรงนี้ค่ะ นี่พวกนี้เลย อันนี้คือแม่ตรงกลางแล้วใช่ไหมนี่ เราให้มันกลางขึ้นไปนี่ ถ้าเราไม่อยากให้ตรงไหนตรงกลางเราก็สามารถจัดได้ทีละอันได้เลยนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยไม่อยากให้เอ่อแถวนี้ มันตรงกลางเรา ไม่อยากให้แถวนี้ตรงกลาง เราก็จะทำตรงนี้คุมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกอย่างนี้ค่ะ อ่า มันก็จะชิดริมแล้วตรงทางนี้ก็ได้ จริงๆตัวเลขมันไว้ตรงกลางมันสวยกว่าเนอะ นี่อืมเรียบร้อย นะ ลงสีกันดีกว่า แล้วเรากดไปที่เซลล์เซลล์นั้นที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกสีได้เลยรายรับรายจ่ายเนาะ เอาเป็นสีชมพูไหมสวยๆ นี่เรียบร้อย ตรงนี้อ่า เป็นสี ฟ้า ผลรวม เป็นสี แดงนะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีฟอนต์ได้ด้วยนะคะ นี่ผลรวมเราเป็นสี สีขาวตัวนะอืมที่นี่รายรับรายจ่ายเราก็เป็นตัวหนาดีกว่านี่ ลำดับชื่อเป็นตัวหนาด้วย โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วตรงนี้มันขาวๆเนาะเราก็ อยากให้มันแบบว่าเป็นสีสีสวยๆก็ลงได้เลยค่ะ นี่อยากเป็นสีนี้ อันนี้เป็นสัก สีนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะตารางของเรา ค่ะ และในเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราต้องการที่จะเซฟไฟล์ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save As ค่ะ ไปที่หน้าไฟล์ที่เราต้องการที่จะ เซฟมันนะคะ ของข้าวเข้าเลือก Desktop ค่ะ ข้างหน้าเลย แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนชื่อเนาะ เป็น อืมถ้าจะตั้งชื่อว่าการคำนวณตารางที่นามสกุลไฟล์ที่เซฟนะคะ ก็จะเซฟเป็นนามสกุลมันมันไปเลยก็ได้นะคะ เป็น EXCEL Workbook ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนตามความเหมาะสม หรือตามความที่ทุกคนจะนำไปใช้ต่อได้เลยนะคะ อย่าง EXCEL เก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสาม นะคะ Workbook อันนี้เนี่ยก็สามารถ เป็นนามสกุลที่ไฟล์ EXCEL ตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับคอมทุกประเภทเลยค่ะ หมายถึงเราสามารถนำไฟล์นี้เอาไปใช้ใน EXCEL ในเวอร์ชันเก่าๆก็ได้ แต่ถ้าจะทำเป็น EXCEL Workbook ที่เขาให้มาก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วกด save อืม คราวนี้ก็ไปดูซิว่าอยู่ในหน้า Desktop ไหม ก็นี่นะคะ การคำนวณตาราง ค่ะ เราจะมาสรุปเครื่องมือที่ส่วนใหญ่ที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ ในโปรแกรม EXCEL ก็อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น Ribbon ค่ะ Ribbon เนี่ยก็คือเป็นแถบรวบรวมพวกเครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี Name Box ค่ะ Name Box ก็คือระบุตำแหน่งของเซลล์นั้นๆที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็จะมี Formula Bar ค่ะ จะใช้แสดงสูตรจำนวนที่เราต้องการที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ แล้วก็จะมี Active Cell ก็คือเซลล์ที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็มี Worksheet ก็เป็นป้ายชื่อชีตที่เราทำงานนะคะอยู่ณขณะนั้น แล้วก็ Workspace นะคะ Workspace ก็คือพื้นที่ที่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีคอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ก็คือแถวแนวตั้งของแผ่นงานก็คือแถวตรงนี้ แล้วก็ราวค่ะ ก็คือแถวแนวนอนค่ะ เราจะมาสรุปอีกแถบเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่เราใช้ในโปรแกรมนี้มากที่สุดนะคือ แถบเครื่องมือ Home นะคะ แถบเครื่องมือ Home เนี่ยจะเป็นแถบเมนูแรกที่ขึ้นมาใน EXCEL เลยค่ะ ก็จะเป็นแหล่งที่เครื่องมือพื้นฐานเลยนะคะ ที่ผู้ใช้งานส่วนมากเนี่ยใช้กัน ตรง A นะคะ ก็จะใช้สำหรับการตัด การคัดลอกแล้วก็การวางรูปแบบค่ะ ส่วน B นะคะ ก็จะเป็นแบบอักษรค่ะ ใช้สำหรับการจัดรูปแบบอักษรต่างๆ ค่ะ ทั้งย่อขนาดแล้วก็หดขนาดหรือ C นะคะก็คือการจัดแนวค่ะ ใช้สำหรับการจัดแนวตำแหน่งต่างๆ ที่จะสามารถทำให้ชิดขวาชิดซ้ายหรือตรงกลางได้ค่ะ ค่ะ มา D นะคะ D ก็คือตัวเลข ใช้สำหรับจัดรูปแบบตัวเลขให้อยู่ในสไลด์ค่ะ E นะคะ E ก็จะเป็นการใช้สำหรับจัดรูปแบบตารางแบบสำเร็จรูปค่ะ F นะคะจะใช้สำหรับแทรกหรือลบเซลล์ค่ะ G นะคะจะใช้สำหรับหาผลรวม ลบเซลล์ หรือค้นหาหรือแทนที่อะไรพวกนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับ EXCEL ในวันนี้ ข้าวขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ